สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ป .4 โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปี สปช.นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการสร้างมุมโดยใช้ไม้โปรเทคเตอร์นะคะ ไม้โปรเทคเตอร์ก็คือลักษณะที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ หรือที่นักเรียนมีนั่นคือ ตัวไม้ครึ่งวงกลมใช่ไหมคะ นั่นแหละคือไม้โปรเทคเตอร์ จะนำมาใช้ในการสร้างมุมนะคะ เนื่องจากเราวัดมุมเป็นแล้วใช่ไหมคะว่า ลักษณะการวัดมุมวัดยังไงนะคะสำหรับชั่วโมงนี้จะเป็นชั่วโมงสุดท้ายในการเรียนในบทที่ 8 นะคะ คือการสร้างมุมโดยใช้ไม้โปรเทคเตอร์ และวันพรุ่งนี้นะคะเราก็จะมีการสอบท้ายบทกันค่ะ สำหรับวันนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะคะ เด็กๆคะมาดูนะคะ ลักษณะการสร้างมุมเนี่ยลูก จากโจทย์เนี่ยเขาจะให้ขนาดมาให้นักเรียนนะคะ เช่นมุมนี้นะคะ คือมุม x y z มีขนาด 110 องศานะคะ เขาจะถามด้วยว่าด้านล่างเนี่ย มุม x y z เนี่ยเป็นมุมอะไร เช่นมุมแหลม มุมป้าน มุมฉาก เด็กๆจะรู้ทันทีค่ะ 110 องศา คือมีขนาด 90 มากกว่า 90 องศา แต่น้อยกว่า 180 องศา นั่นคือมุมป้านใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมไปได้เลยค่ะว่าเป็นมุมป้านนะคะ เสร็จแล้วเรามาสร้างค่ะ ลักษณะที่ครูทรายสอนคือวิธีการสร้างมุมง่ายๆ ลากเส้นแนวนอน 1 เส้นเนาะ เอาไม้บรรทัดมานะคะ เด็กๆก็ ครูทรายเลือกลากเส้นนะคะ รังสีนะลูก 1 เส้นนะคะ เก็บไม้บรรทัดก่อนนะคะ นี่นะ หายไปแล้ว เอาใหม่ โปรแกรมนี้จะใช้ยากนิดนึงนะลูกนะ ของครูทรายเนี่ยพยายามจะหาโปรแกรมมาให้ แต่ว่ามันก็ยากเหลือเกิน ได้แล้วนะคะ รังสี 1 เส้นในแนวนอนนะคะ เด็กๆนำไม้โปรเทคเตอร์มาวาง ไม้โปรเทคเตอร์ของหนูนั้นจะต้องวางที่จุดปลายของรังสีและจุดกึ่งกลางก็ตรงกันพอดีอยู่ในแนว 0 องศานะคะ เริ่มเลยค่ะ ครูทรายขอใช้ปากกาสี ส้มก็ได้ในการชี้ให้เด็กๆเห็นว่าเนี่ยปากกาสีส้มคือเป็นรอยดินสอแล้วกันเนาะเริ่มตั้งแต่แนว 0 องศาไป 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็นำปากกา ของครูทรายใช้สีดำเนาะครูทรายก็จะทำสีดำนะ ส่วนของเด็กๆใช้น้ำเงินนะคะ เด็กๆก็ทำรอยขีดที่ 110 ให้ดูเฉพาะวงในใช่ไหมลูก เพราะว่าเราเริ่มจากทางขวามือเลข0อยู่วงใน เราก็จะดูเฉพาะแถวในนะคะ ที่ 110 องศาเด็กๆก็เก็บไม้โปรเทคเตอร์ค่ะ แล้วนำไม้บรรทัดมาทาบนะคะ ดูนะลูกนะ วางให้ ไม้บรรทัดนั้นตรงกับจุดยอดมุมและ รอยขีดที่ทำไว้ เดี๋ยวนะ อาจจะช้านิดนึงนะลูกนะ อึบตรงยาง อ่ะ อีกนิดนึง โอเค ปึ๊บนะลูกนะหนูก็จะลากจากจุดยอดมุมไปยังรอยขีดนะคะใช้ปากกาสีเดิมลากไป ปึ๊บผ่านรอยขีดไปนิดนึงเก็บไม้บรรทัดนะคะใส่ลูกศรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วตั้งชื่อค่ะ มุมป้านนะลูกนะเด็กๆคะไม่ต้องสนใจสีส้มที่ครูลากไว้นะอันนั้นคือครูใส่ลากให้ดูเฉยๆ พอดีว่าถ้าจะกดโปรแกรมลบปุ๊บมันจะหายไปหมดครูก็พยายามจะไม่ลบเนาะเด็กๆคะสนใจที่เส้นสีดำเนาะรังสีสองเส้นมาละ ทำส่วนโค้งนิดนึงปึ๊บอย่างนี้นะคะเขียนว่า110องศาอยู่ในส่วนโค้งนะคะเด็กๆรู้แล้วเนาะลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะที่ผ่านมาเราจะไม่มีตัวเลขแต่วันนี้เราสร้างมุมแล้วเราจะมีตัวเลขนะคะตั้งชื่อตามโจทย์เลย y เป็นจุดยอดมุมและ x กับ z ก็ เป็นแขนของมุมเสร็จแล้วค่ะ ย้ำว่าเด็กๆไม่ต้องไปสนใจเส้นสีเหลืองนะคะโอเค เดี๋ยวลองไปดูข้อต่อไปนะคะ เด็กๆคะอันนี้ในข้อที่2นะคะครูทรายยกตัวอย่างมุม BCD มีขนาด20องศาเมื่อเราดูแล้วเนี่ยจากโจทย์ในแบบฝึกหัดเขาจะให้หนูตอบอยู่แล้วว่ามุม BCD เนี่ยเป็นมุมชนิดใดเด็กๆเห็นแล้วว่า20องศา20องศาเนี่ยก็จะมากกว่า0องศาแต่น้อยกว่า90องศานั่นตรงกับความหมายของมุมแหลมเด็กๆก็บอกเลยว่ามุม BCD เป็นมุมแหลมค่ะ พอบอกเสร็จปุ๊บเด็กๆก็ไปสร้างนะคะเหมือนเดิมค่ะเด็กๆคะง่ายที่สุดเลยเด็กๆลากเส้นรังสีแบบที่ครูทรายสอนเลยนะ ใช่ไหมลูกแนวนอนคือวิธีการที่ง่ายค่ะ วางไม้บรรทัดนะในแนวนั้นของหนูน่าจะมีเส้นบรรทัดหรือไม่มีก็แล้วแต่ลากเลย นะคะอาจจะเอียงนิดเอียงหน่อยไม่เป็นไรแต่ขอให้อยู่บนไม้บรรทัดนะ ลากเสร็จแล้วเก็บไม้บรรทัดก่อนใส่หัวลูกศรทางขวามือรอไว้เลยเสร็จแล้วนำไม้โปรเทคเตอร์มาวางอีกแล้วค่ะวางนี่นะให้มันตรงกับจุด ถ้าวางอย่างเงี้ยคือไม่ตรงวางให้ตรงกับจุดปลายพอดีอยู่ในแนว0องศาเหมือนเดิมค่ะ0องศาอยู่วงข้างใน หลายคนบอกว่าครูทรายคะ จะทำจากฝั่งซ้ายมือได้ไหมได้ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเก็บก่อนก็ได้ครูทรายจะทำให้ดู เหมือนเดิมลากเส้นก่อนเนาะ ปึ๊บมาทางนี้บ้าง เก็บไม้บรรทัดใส่หัวลูกศรฝั่งนี้บ้างได้ อย่างนี้ก็ได้นะคะแต่เด็กๆจะสับสนยึดข้างใดข้างหนึ่งก็ได้วางลงไปไม้โปรเทคเตอร์วางให้ตรงกับจุดยอด จุดยอดมุมนะคะฝั่งนี้ครูทรายขอใช้ ปากกาสีส้มเหมือนเดิมให้รู้สึกว่ามันเป็นรอยดินสอนะลูกนะ20องศาเริ่มนับจากรังสีเส้นนอนอยู่อันนี้คือ0 10 20ถึงแล้วแค่นี้ใช่ไหมลูกใช้ปากกาสีดำหรือปากกาสีน้ำเงินของเราอะลากทำรอยขีดไว้แบบนี้นะ เก็บไม้โปรเทคเตอร์ค่ะ และเอาไม้บรรทัดขึ้นมานะ ลากเส้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก ลากเส้นจากจุดยอดมุมผ่านรอยขีดที่เราสร้างไว้นะคะ ตรงนี้อีกนิดนึง ลากเส้นขึ้นไปปึ๊บ เก็บไม้บรรทัด ทำหัวลูกศรสร้างส่วนโค้งนะคะ มุมแหลมอยู่ด้านใน 20 องศาค่ะ ตั้งชื่อตามเขา C เป็นจุดยอดมุม B และ D ค่ะ เสร็จแล้ว ไม่ต้องสนใจรอยสีส้มนะคะ ปกติแล้วเราต้องลบออกอยู่ละ เราใช้มือชี้เนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกสักข้อนึง เด็กๆคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างอีกสักข้อนึงค่ะ ข้อนี้นะคะจะมีลักษณะแตกต่างจากเพื่อนไปก็คือมุม OBH มีขนาด 335 องศานะคะ เด็กๆลองมองก่อน มุม OBH ที่มีขนาด 335 องศาเนี่ย มีลักษณะพิเศษก็คือเป็นมุมกลับใช่ไหมคะ เพราะมีขนาดมากกว่า 180 องศา แต่น้อยกว่า 360 องศาใช่ไหมลูก หนูก็จะต้องเขียนว่ามุมกลับไว้ก่อน เป็นกลับเฉยเลยเอา ขออภัยนะลูก ขอขีด เป็นมุมกลับ ครูไม่อยากกดลบ เพราะว่าเดี๋ยวมันบางตัวมันจะหายไป เป็นมุมกลับนะคะ เด็กๆเหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะสร้างมุมเนี่ยนะคะ เราไม่สามารถสร้างมุมขึ้นมาได้ เพราะไม้โปรเทคเตอร์ของเรานั้น มีแค่ขนาด 180 องศาใช่ไหมคะ แต่จากโจทย์บอกว่าให้สร้าง 335 องศา วิธีการทำคือเด็กๆจะต้องนำ 360 องศาเนี่ยมาลบกับ 335 องศาก่อนนะคะ ลบแนวนอนได้ไหม แนวนอนก็คือ 0 ลบ 5 แนวตั้งดีกว่าเนาะ 0 ลบไม่ได้ไปลืม 6 6 เหลือ 5 0 กลายเป็น 10 10 ลบ 5 เหลือ 5 ค่ะ 5 ลบ 3 เหลือ 2 ค่ะ 3 ลบ 3 เหลือ 0 ก็คือเหลือ 25 องศาใช่ไหมลูก หนูก็จะต้องสร้างมุมให้มีขนาด 25 องศาก่อนดูนะ งงอะไร ใส่ ไม้บรรทัดมาวาง ลากเส้นแนวนอน 1 เส้นเหมือนเดิม ปึ๊บ เก็บเลย เสร็จแล้วเราหาคำตอบได้แล้วก็คือ 25 องศา ให้เด็กเอานำ 25 องศามาวัดไม้โปรเทคเตอร์นะคะ วางไม้โปรเทคเตอร์ให้ตรง ถ้าดูจากทางขวามือแบบนี้ ลูกศรรังสีหันไปทางขวา เริ่มดูที่แนว 0 องศา คือแถวในใช่ไหมคะ เด็กๆดูที่ 25 นะลูกนะ เดี๋ยวครูเก็บไม้โปรเทคเตอร์เอาสีก่อน สีส้มนะ โอเค อ่ะ ดูที่ 25 ครูทรายช่วยขีดเนาะ ใช้ดินสอขีดเหมือนเดิมก็คือสีส้มของครู 10 20 25 อยู่ตรงนี้ เด็กๆก็ใช้ปากกาน้ำเงินของหนู สร้างรอยขีดนิดๆวัดนะคะ เก็บไม้โปรเทคเตอร์ เอาไม้บรรทัดขึ้นมา วางให้ตรงจุดยอดมุมและรังสีรอยขีดเนี่ยนะคะ ช้านะ พยายามลูก อันนี้มันใช้โปรแกรมมันจะช้าเฉยๆเนาะ ถ้าเป็นของหนูสบายเลย โอเค สีดำเนาะที่ครูใช้เมื่อกี้ ลากเส้นเลย เก็บไม้บรรทัดค่ะ ใส่หัวลูกศรให้เรียบร้อย แต่ข้อนี้สำคัญคือจำได้ไหมคะ ในนี้ด้านในเนี่ยที่เราวาดคือมันมุมแหลมก็คือลักษณะของ 25 องศาใช่ไหมคะ แต่ของเรามัน 335 มันจะอยู่ด้านนอก จำได้ไหมลูก นี่ อย่างนี้ค่ะ ใส่ชื่อเลย ตัว B เป็นจุดยอดมุมนะคะ มี O มี H เฮ้ หน้าตาจะไม่เหมือนเพื่อน เห็นไหมคะ เวลาวาดมุมกลับก็ไม่เหมือนเพื่อน คือเวลาเราจะวาดจะสร้างมุม เด็กๆจะต้องหา 360 องศาลบกับตัวโจทย์ที่ตั้งได้ แล้วเอาคำตอบที่ได้มาสร้าง แล้วนำตัวโจทย์ไปเขียนในส่วนโค้งด้านนอก แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆคะ หลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างไปทั้งหมด 3 แบบแล้วนะคะ มันจะมีลักษณะของมุมแหลม มุมป้าน แล้วก็มุมกลับใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถดูวิธีการทำ ถ้าเข้าใจแล้วสามารถทำแบบฝึกหัดหน้า 56 ได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ มีลักษณะคล้ายๆตัวอย่างเลยค่ะ ให้นักเรียนตั้งใจทำและถ่ายรูปส่งครูทรายให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ